สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มดวงความรักของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมีนาคม EP หลังกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของส่วน The World นะครับไพ่ The World ในที่นี้หมายความว่าการเกิดใหม่การกำเนิดใหม่หรือว่าสิ่งที่มันเหมือนกับโลกใบใหม่เห็นไหมครับจะเห็นภาพของต้นไม้ที่สวยงามเหมือนกับมีชายหนุ่มนะครับแล้วก็มีดอกไม้นะครับต้นไม้แล้วก็มีสิงโตมีกวางมีนกอินทรีนะครับโบยบินอยู่ตามไพ่ของใบนี้ ฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาคมนะครับชาวราศีเมษแต่ท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนกับคนที่เริ่มหลุดพ้นเริ่มแบบมีความสุขเข้ามามีสิ่งดีเข้ามาเริ่มต้นใหม่นั่นแหละ ซึ่ง The World หมายความว่าการเริ่มต้นโลกใบใหม่การเริ่มต้นมีความสุขการเริ่มต้นสิ่งดีในชีวิตเช่นตอนนี้เหมือนกับชาวราศีเมษแต่ท่านเริ่มรู้สึกตัวเองแล้วว่าเอ้ยเรามีคุณค่าเรามีความสบายใจกับตัวของเราเองอ่ะ ฉันไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับการมีบ้านการมีความสุขการมีร่มเงาการมีที่พักกายพักใจ ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมษในเรื่องของความรักเนี่ยจะมีเกณฑ์เริ่มต้นความรักใหม่เริ่มต้นสิ่งดีอาจจะพบเจอชาวต่างชาติหรือว่าทางโซเชียลทางไกลนะครับซึ่งเป็นการที่เหมือนกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนกับคนที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเปิดโลกเข้ามาเหมือนกับดูแลอบอุ่นนะครับเขียวขจีเลยอะเข้ามาเปิดโลกหมายความว่าอาจจะมีการแต่งงานการแบบมองถึงการเริ่มต้นชีวิตการสร้างชีวิตอยู่กับเรา แต่ใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องความรักล่ะไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจบางสิ่งบางอย่างแล้วว่าบางทีการเดินออกมาบางทีการที่ปล่อยใครสักคนหนึ่งไปกลับกลายเป็นว่าตัวตนของชาวราศีเมษเองเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีความสุขความสบายใจเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจความรักมากขึ้น ก็เลยแปลว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าการหลุดพ้นการที่เหมือนกับปล่อยใครสักคนหนึ่งไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีสิ่งดีๆมากขึ้นกับตัวเราเองนั่นเองครับ พอไพ่ไปต่อมาก่อนที่ชาวราศีเมษจะมีความสุขแบบนี้ คุณเปรียบเสมือนกับไพ่ Four of Cups เลยนะเคยเอาถ้วยใบหนึ่งไปให้เขาเคยเอาถ้วย4ใบไปให้เขาแล้ว ฉันจะเห็นภาพของนางเงือกที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกับคนรักของเขาเนี่ยเขากอดตัวเองเขาไม่ยอมกอดเราอะ เหมือนกับคุณเอาความรักไปให้เขาแต่เขากลับรักตัวเองเอาความรักไปให้เขาแต่เขากลับเอาความรักของคุณเนี่ยไปรักตัวเองไปรักคนอื่นไปกอดคนอื่น ฉัน Four of Cups หมายความว่าความรู้สึกที่คนรักของชาวราศีเมษอาจจะรู้สึกปฏิเสธคุณนะครับรู้สึกว่าเหมือนกับทิ้งคุณไปนิ่งเฉยหรือมีการบล็อกการทำสิ่งที่ไม่ดีการทำสิ่งที่มันเห็นแก่ตัวการทำสิ่งที่ไม่เห็นคุณค่าความรักของคุณไปนั่นเองครับแต่คุณให้ด้วยความรักแท้คุณเหมือนกับนางเงือกเลยเอาความรู้สึกดีๆไปให้เอาความรักไปให้แม้น้ำตาจะเสียแค่ไหนแม้ตัวเองจะเจ็บปวดเพียงใดสี่ถ้วยคือการทำเพื่อความรักแหละ ฉะนั้นน้ำตาแห่งนางเงือกหมายความว่าชาวราศีเมษอาจจะเหมือนกับคนคนที่น้ำตาแห่งความรักแท้เสียใจเพราะรักแท้สูญเสียความรักที่เหมือนกับมอบรักแท้ใครคนหนึ่งไปแล้วอะสุดท้ายต่อให้เขาไม่เลือกเราก็ห้ามอะไรไม่ได้นอกจากการที่ครั้งหนึ่งเคยให้ครั้งหนึ่งเคยรักครั้งหนึ่งเคยพยายามรักษาเขาไว้แล้วแต่สุดท้ายเขาไปกอดคนอื่นสุดท้ายเขาไปรักคนอื่นเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับสิ่งที่คุณเคยเจอสิ่งที่คุณก่อนที่จะเป็นแบบนี้คุณผ่านความเจ็บปวดคุณผ่านความทุ่มเท คุณผ่านความรักที่เหมือนกับรักเขาเหมือนกับรักแท้รักเขาเหมือนกับรักคู่ชีวิตรักเขาเหมือนกับเป็นครอบครัวเลยนะ โดยที่คุณให้เขาหมดตัวหมดกายหมดใจเลยเห็นไหมครับให้เขาเหมือนกับนั่งรอเขานั่งเฝ้าเขาอยู่แบบนี้คิดว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเลือกเราคิดว่าเขาเนี่ยจะเลือกเราหรือเปล่าคิดว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าหลายๆคนมีคำถามแบบนั้นด้วยนะหลายๆคนอาจจะคิดถึงขั้นแบบเขาเลือกเราเขารักเราเขาเป็นคู่ชีวิตของคุณเลยคุณมองเขาเป็นแบบนี้ แต่ไพ่ใบต่อมาครับเกิดปัญหาบางอย่างเรื่องของการเป็นไพ่7ดาบขอมาข้ามมาดูไพ่ใบที่6ก่อน7ดาบหรือ Seven of Swords ใบนี้ทำนายเลยว่าเป็นเรื่องของการที่เขาอาจจะมีการที่มันหลอกลวงปิดบัง ทำมาที่มันไม่ซื่อสัตย์กับคุณเช่นการนอกใจการคุยกับคนอื่น นะครับการมองเห็นคนอื่นดีกว่าเรา ฉันไพ่ Seven of Swords หมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยนะครับอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายคุณแอบทำอะไรที่มันไม่ดีกับคุณแอบหักหลังทั้งที่คุณเนี่ย รัก นะครับรักแท้ให้กับเขาไป ไว้ใจเขาขนาดนี้นะครับมอบความสุขการช่วยเหลือดูแลเขาทั้งชีวิตรักเขาทั้งชีวิตเลยอะมากกว่าความรักเนี่ยก็ชีวิตของชาวราศีเมษแล้วอะนะครับหลายคนรู้สึกแบบนั้นเลย แต่สุดท้ายเหมือนกับทำได้เพียงแค่ปล่อยวางทำได้เพียงปล่อยใครสักคนหนึ่งไปเราห้ามเขาไม่ได้หรอกเราทำได้เพียงแค่รักเขาที่สุดดีที่สุดนะครับมอบแต่ความรักแท้กับเขาไปแล้วครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ฉันไพ่7ดาบหมายความว่าสิ่งที่คุณให้นะครับและเขาเจอเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาหักหลังคุณหรือทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณไว้เช่นการโกหกหลอกลวงนอกใจหรือความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจการทำร้ายกันเรื่องของอารมณ์หรือการนอกใจหรือการที่เหมือนกับทำไม่ดีต่อกันนั่นแหละ แต่เห็นไหมครับว่าคนคนหนึ่งกลับมาถือดาบและกลับมามองกลับมาแอบถือถ้วย นะครับกลับมาแอบมองกลับมาเก็บดาบทำร้ายคุณไม่ได้แล้วอะ ฉันชาวราศีเมษหลายท่านครับอย่างน้อยมันก็ดีอย่างที่คนรักคุณเนี่ย เขาทำร้ายคุณไม่ได้ต่อไปแล้วเขาทำคุณเจ็บต่อไปไม่ได้แล้วเขาหักหลังคุณได้แค่ครั้งเดียวแล้วเขาทำร้ายคุณซ้ำๆไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ยไพ่เจ็ดดาบเป็นเสมือนกับคนรักของชาวราศีเมษที่ถ้าเกิดเขากลับมาหรือเขากลับมาเนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่เขาจะเก็บดาบแล้วเขาไม่กล้าที่จะทำร้ายคุณอีกแต่เห็นไหมครับแอบมองแอบส่ง ชั้นเจ็ดดาบทำนายแบบนี้กันว่าชาวราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมเมษายนเนี่ยนะครับอาจจะมีคนรักที่กลับมาแอบมองแอบส่งคนที่เขาทำร้ายคุณไปทอดทิ้งคุณไป เขาแพ้ภัยตัวเองครับ Knight of Wands อาจจะเป็นถือไม้เท้า หลายคนคบธาตุไฟหลายคนคบธาตุน้ำนะครับธาตุลมที่เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองทำอะไรตามใจตัวเองอาจจะทิ้งเราไปง่ายๆทิ้งเราตอนลำบากโดยที่ไม่คิดถึงปัญหาเลยว่าเฮ้ยเขาทำร้ายเราแค่ไหนเขาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนเขาทำร้ายเราหนักแค่ไหน เขาคิดถึงสิ่งที่เขาอยากคิดว่าเขาเจอสิ่งที่ต้องการเขาก็ไปเลือก แต่ Knight of Wands หรืออัศวินถือไม้เท้าไปนี้เป็นเสมือนกับคนรักที่ คิดจะกลับมาเริ่มกลับมาเริ่มแพ้ภัยตัวเอง ก็เลยตอบว่าคนที่ทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยกลับมาเจ็บปวดเสียใจกลับมารู้สึกผิดกลับมาแพ้ภัยกลับมาแพ้ให้กับดอกไม้เห็นไหมครับไม้เท้าอันเนี้ยกลับมาแพ้ให้กับรักแท้ของชาวราศีเมษที่ มีให้เขาไปแล้วอะครั้งหนึ่งมีให้เขาแล้วรักแท้มีแค่ครั้งเดียวนะครับให้กับเขาไปแล้วไม่รู้เขาจะไปทิ้งแค่ไหนไม่รู้เขาจะรับรู้มาได้แค่ไหนแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะรักแท้ครับสุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะเขาแพ้รักแพ้หัวใจแพ้รักแท้แพ้ภัยตัวเองเขาจะได้เจ็บปวด10ไม้เท้า กลับมาด้วยความเหนื่อยล้ากลับมาด้วยความลำบาก ฉัน Ten of Wands หรือ 10 ไม้เท้าไปนี้ทำนายความรักของชาวราศีเมษก่อนเลยว่าถ้าเกิดคุณเลิกลาคนรักหรือมีปัญหากันไปในช่วงของการที่ไม่เกิน4เดือน5เดือน นะครับมีการกลับมามีการใครสักคนหนึ่งเนี่ยกลับมาหาคุณด้วยความรู้สึกที่เหนื่อยล้ากลับมาแพ้ภัยตัวเองกลับมาไปไม่รอดกลับมาเหมือนกับ10ไม้เท้าเลย นะครับกลับมาเหมือนกับรู้ตัวแล้วว่าไปทำปัญหาไว้กับคุณรู้ตัวแล้วว่าเหมือนกับไปที่อื่นน่ะแล้วไม่มีใครรักเขาหรือดีกับเขาเท่ากับชาวราศีเมษหรอกนะครับที่ให้รักแท้เท่าขนาดนี้ แต่เขาเอาปัญหากลับมาด้วยนะหลายคนเอาปัญหากลับมาหมายความว่าเขาอาจจะไปทำร้ายคนไปรักคนอื่นไปมีคนอื่นหรือเขาทำร้ายคุณไม่หนักมากแล้วเพิ่งจะกลับมาแก้ปัญหาทีหลังอ่ะกลับมาคิดได้ทีหลังเสมอ ฉัน10ไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยเหมือนกับคนที่พยายามทำให้เขารู้เลยนะว่าคุณรักเขาพยายามทำให้เขารู้เลยนะว่าคุณเป็นบ้านของเขาว่าเป็นครอบครัวของเขาด้วยซ้ำ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปหรือยังมีพยายามหรือมีการติดต่อกันอยู่เนี่ยหรืออาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้เพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยนี่มันคือบ้านของกันและกันนะพยายามให้เขารู้พยายามเตือนสติกันให้ก่อนที่จะ สายเกินแก้ก่อนที่จะสายเกินไป เพราะพูดของไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่10ไม้เท้ากับ The Hermit คนที่เลิกลากันไปเกิน1ปีนะครับหรือคนที่เลิกลากันไปเกินแบบ6เดือนขึ้นไปถึง1ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย The Hermit ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรักที่ชาวราศีเมษหลายท่านนะครับคนรักของคุณมักจะกลับมาก็จริงไม่ใช่ว่าไม่กลับนะกลับมาก็จริง ต่อให้เลิกกันไปนานแค่ไหนก็จะกลับมาแต่เป็นการกลับมาแบบห่างๆกลับมาแก่กลับมาตอนแก่กลับมาตอนรู้สึกตัวกลับมาตอนสายเกินไปกลับมาแก้ไขไม่ทันแล้วอ่ะ เพราะ The Hermit เปรียบเสมือนกับคนคนหนึ่งที่กลับมาแอบมองแอบส่องกลับมาคิดถึงกลับมาโหยหากลับมาตอนที่ไม่มีโอกาสเพราะรู้สึกแล้วว่าตัวตนของเขาเนี่ย เจ็บทุกข์ใจลำบากใจคิดถึงชาวราศีเมษแค่ไหนความห่างไกลมันทำให้รู้เรารักกันมากแค่ไหนความห่างไกลมันทำให้รู้ว่าเราคิดถึงกันมากแค่ไหนนั่นเองครับ ฉันไพ่ The Hermit ใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีเมษท่านคนรักที่ทำร้ายคุณหรือทิ้งคุณไปหรือนอกใจคุณไปเนี่ยเขาจะกลับมาไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามแต่อยู่ที่ว่าเขากลับมาดูสายเกินไปหรือเปล่าแต่อยู่ที่ว่าเขากลับมาเนี่ยแก้ไขทันไหมเพราะชาวราศีเมษท่านมีไพ่ของการที่เวลาเขาทำร้ายคุณไปเนี่ยนะครับคนรักของคุณเนี่ยมักจะเป็นคนที่ King of Wands ทำอะไรตามใจตัวเองทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองโดยที่ไม่คิดเลยว่าเราจะเจ็บปวดเสียใจเพียงใดโดยที่ไม่คิดเลยว่าเราจะร้องไห้ถูกทำร้ายแค่ไหนอ่ะ ฉะนั้นหลายๆคนจะถูกคนรักใช้อารมณ์นะครับในการที่ทำร้ายจิตใจหรือไปเลือกคนอื่นมากกว่าเวลาเขามีทางเลือกหรือเวลาเขารักคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ลืมเราไปเลยทำอะไรเหมือนกับคนที่ทำร้ายจิตใจเราไม่คิดถึงเราไม่คิดว่าเราเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน แต่พอเขากลับมานั่งตรงนี้ตอนที่เขาเหมือนกับโดนเปลวไฟโดนฟ้าผ่าโดนแดดร้อนส่งอ่ะกลับมาถือไม้เท้ากลับมานั่งรอคุณกลับมาต้องการคุณในวันที่คุณเนี่ยเจ็บไปแล้วเสียใจไปแล้ว ใช้พระราชาถือไม้เท้าหรือ King of Wands เป็นที่ทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมหรือว่าคนที่ทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยกลับมาเลือกคุณกลับมาต้องการคุณเพราะเดือดร้อนกลับมาเจ็บปวด นะครับกลับมาเลือกความรักกลับมารู้แล้วว่าคุณมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใด และ King of Wands หมายความว่าเขาเจ็บกลับมาเขาเสียใจกลับมาแต่เวลาเขาทำร้ายคุณเขากลับไม่คิดดีๆนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบนี้แนะนำเลยว่าพยายามทำให้คนรักของคุณเนี่ยเข้าใจหรือนึกขึ้นได้ซะ นะครับหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือแชร์คลิปนี้ไปหาเขาเพราะเขารู้ว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ย สิ่งที่เกิดคุณนะครับในกรณีที่เลิกลากันไปเกิน1ปี ทำนายให้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีเมษช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยจนถึงเมษายนเนี่ยนะครับหรือฤดูร้อนเลยนะ ถึงพฤษภาเลยนะมิถุนาเลยนะ มันคือสิ่งที่ชาวราศีเมษท่านมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างที่ผมพูดไปครับต้นคลิป คุณมีเกณฑ์เริ่มต้นชีวิตใหม่มีเกณฑ์เริ่มต้นเจอสิ่งดีมีความสุขมีคนเข้ามารักเข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือคุณหลุดพ้นจากสิ่งที่ นอกใจสิ่งที่มันเจ็ดดาบคนทรยศหักหลังคนที่ทำร้ายรักแท้คนที่ทิ้งรักแท้ของเราไปคนที่เห็นคุณค่าของเราในวันนั้นเนี่ยคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ไม่เลือกที่จะกลับไปแล้วเพราะเขากลับมามันไม่ทันแล้วอะเขาทิ้งเราไปก่อนเขาทำร้ายเราไปก่อนที่จริงใครทำร้ายใครก่อนที่จริงใครทิ้งใครก่อนช่วยเก็บเอาไปคิดใครทำร้ายกันใครทิ้งกันไปใครไม่เห็นคุณค่ากันใครนอกใจก่อนใครทำร้ายลับหลังกันก่อนใครไม่ใส่ใจกันก่อน ฉันไพ่เป็นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีเมษมีเกณฑ์เริ่มต้นความสุขมีเกณฑ์เริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าเกิดใครสูญเสียความรักครั้งนี้ไปหรือออกมาไกลแล้วเนี่ยคิดซะว่าโลกใบใหม่ รอเราอยู่ความสุขรอเราอยู่สิ่งดีรอเราอยู่อย่างน้อยมันก็ไม่ต้องจมกับความทุกข์อย่างน้อยมันก็หลุดพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจแล้วแต่คนที่ทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ย เจ็บปวดเสียใจเหงาคิดถึงคุณกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาเสียดายคุณกลับมาขอโอกาสคุณในวันที่มันสายเกินไปแต่ถ้าเกิดไม่เกินอย่างที่ผมพูดไปครับ ไม่เกิน4เดือนไม่เกิน5เดือน ยังกลับมาแก้ไขทันนะยังกลับมารักกันได้ยังกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะยังกลับมาขอโทษที่เป็นแบบนี้ยังกลับมาฟังชาวราศีเมษยังกลับมามีความสุขยังกลับมาเริ่มต้นสิ่งดียังกลับมามีความสุขกลับมารักกัน เป็นคนดีคนเดิมเหมือนกับ King of Pentacles ได้นะ ใช่ King of Pentacles หรือพระราชาถือเหรียญใบนี้ทำนายชาวราศีเมษได้ว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะเคยเป็นคนที่ดีกับคุณมาก่อนเคยเป็นคนที่จริงจังจริงใจเป็นคนที่มีคุณค่ารักเราจริงๆเห็นคุณค่าของเรา แต่วันนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงไปแต่วันนี้เขาจะเลิกนอกใจเลิกทำร้ายจิตใจคุณไป แต่สุดท้ายเขาจะกลับเป็นคนเดิมครับ King of Pentacles The World เขาจะกลับมาเลือกคุณเขาจะกลับเป็นคนดีคนเดิมกลับมารักคุณแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย ยังให้เขารักอยู่ไหมยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าแต่แน่นอนครับ King of Pentacles กับ The World มีใครสักคนนึงอยากขอโทษชาวราศีเมษมีใครสักคนนึงอยากจะกลับมาหาคุณ นะครับถ้าไม่เกิน 4-5 เดือนเขากลับมาแน่นอนมันเป็นการกลับมารักกันกลับมาคืนดีกันกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ถ้าเกิดเกินจากนั้นไปเป็นการกลับมาที่เขาอยากจะกลับมาขอโทษคุณนี่คือสิ่งเขาจะบอกคุณหรือว่าสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้นชาวราศีเมษเนี่ย มันจะเกิดการที่ใครสักคนอยากขอโทษคุณและกลับมาเสียดายคุณกลับมาต้องการคุณและ เจ็บปวด นะครับเสียใจ นะครับร้อนรนทุกข์ใจเหมือนกับที่เขาทำไว้กับคุณเลยนะเขาเพิ่งจะรู้ตัวเพิ่งจะเข้าใจไม่รู้มันทันหรือเปล่ามีใครสักคนรู้สึกแบบนั้นแน่นอนครับชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่คุณมีสิ่งดีเข้ามา หน้าตาดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นหล่อสวยงามขึ้นนะครับรู้สึกตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับผิวพรรณดีเห็นไหมครับมีแต่คนรักมีแต่คนหลงทำให้คนรักที่เลิกลาไปเนี่ยกลับมาต้องการกลับมาเสียดายกลับมาเห็นคุณค่าคุณทีหลังกลับมามองย้อนหลังว่าคุณไม่ใช่คนที่แย่เลยนะเขารู้เลยว่าคุณที่คุณรักเขาขนาดนี้ คือชาวราศีเมษนะ แต่ไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีเมษแต่ท่านว่าเชื่อในของ Rite of the Passage เชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อในเวรกรรมเชื่อในสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันเลวนะครับสิ่งที่ดีสิ่งที่เลวสิ่งเวรกรรมเนี่ยยังไงมันก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอนไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น ขอจงเชื่อในสิ่งที่ทำนายดวงชะตาอันนี้และขอให้เชื่อในเวรกรรมสิ่งที่คุณทำเอาไว้เถอะ นะครับใครทำไม่ดีกับคุณไป กรรมต้องได้รับสิ่งเหล่านั้น แต่เกิดชาวราศีเมษเป็นคนที่ทำร้ายคนอื่นก่อนทำสิ่งที่เลวร้ายคนอื่นก่อน สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกันนะครับ ขอให้ไพ่ยิปซีนะครับทำนายดวงชะตากับชาวราศีเมษก็ขออวยพรทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ผมฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับนะครับ